ไปอย่างไร และสำหรับฉากนี้จะพาพี่น้อง พบกับเพลงที่น่าติดตามครับเพลงนักลำจาก เอกน้องตัว หรือน้องรุ่งอรุโนไทย ร้องด้วยนางเอกน้องฝ้ายดุษฎี เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจนะจ๊ะ เฮ้ย
ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา
จะให้บอกอะไรล่ะจ๊ะ
น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า
พี่รู้ไหมน้อง
ทำไมอ่ะ
น้องรอเวลา รอวันที่ ว่างรัก
จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา
จะขอสมัครเป็นแฟนพี่
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่ วันไหน
เขาหรือตัวเองล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่หาเวลาก่อน ขอทำไมน้องทำเมินหลอกให้เดินเที่ยวมาเที่ยวไป ทำไมอ่ะ
อ่านจดหมายรักซะจนเป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย
รอ วันขวัญใจ ว่าง
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนพี่ยา
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่ วันไหน
เรารักหญิงจริงหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
กระหม่อมท่านและองค์หญิงแต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะ
หญิงเชื่อใจจ้ะ
โททำไมน้องทำเมินหลอกให้เดินเที่ยวมาเที่ยวไปเต้นไม่ค่อยเป็น
อ่านจดหมายรักซะจนเป็นไข้รอ
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขอ อภัย
วันขวัญใจ ว่าง
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนพี่ยา
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่ วันไหน
เรารักหญิงจริงหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
กระหม่อมท่านและองค์หญิงแต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะ
หญิงเชื่อใจจ้ะ
โททำไมน้องทำเมินหลอกให้เดินเที่ยวมาเที่ยวไปเต้นไม่ค่อยเป็น
อ่านจดหมายรักซะจ เป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย
รอวันควันใจหวัง
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนเอีย
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่วันไหน
ขอให้รักจริงก็พอแล้ว
ก็ฉันสัญญาว่าจะรักองค์หญิงแต่เพียงผู้เดียวพี่ค่ะ
พร้อมด้วยพระเอกที่ยังลำบากพระเอกน้องปาหรือน้องยอ
องค์หญิง กระหม่อม
ไอ้
ดรัก
ฉันจะมาสร้างคุณงามความดี
ดาวเด็ด
รับบทเป็นดาวประจำเมือง
หญิง ไปยุ่งกับมันทำไมอ่ะ
ไอ้ดาวประจำเมือง
มันจะบ้าไปแล้วนะ
จับมือต่อหน้ากูเลยเหรอ ไอ้ดาวเด็ด กูเห็นแล้วเดือดเดี๋ยวจะแทงเสียให้เลือดหลั่งไหล
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ดาวประจำเมืองหาเรื่องทำไม
ไปยุ่งกับองค์หญิงอ่ะ
วิกู ไม่นายหน้านี้
ใครจะเป็นสิ่งเขี้ยวทู่
ใครจะเป็นหมู เขี้ยวตัน
เดี๋ยวมึงกับกู ได้รู้กัน
ว่าใครจะแปรผันเป็นผี
เอาความรักมาเป็น จุดขาย
อย่างนั้นก็ตายกันไปข้าง
ใครจะเป็นควายเขากลาง
ว่าใครจะเป็นช้างงาชี
อยากรู้ว่าหนัง ฝั่งใครจะเหนียว
กูอยากรู้ ว่าเขี้ยวใครดิน
อ้าวเฮ้ย ไอ้ดาวเด็ด
ว่ายังไงวะ
มึงก็รู้ว่ากูก็รักองค์หญิงเหมือนกัน แต่สิ่งที่มึงทำเท่ากับมึงหยามหน้ากูแล้วนี่หว่า
ดาวประจำเมืองจะบอกให้มึงรู้เอาไว้ กูกับองค์หญิงได้รักกัน
อยู่กับเฮ้ย
หยุดก่อนนะ
องค์หญิง
ทั้งดาวเด่นทั้งดาวประจำเมืองเลยหากแม้ว่าเรื่องนี้รู้ถึงเสด็จพี่ เธอจะต้องเดือดร้อน
องค์หญิงไม่ต้องห่วงเรื่องครั้งนี้ไม่เกี่ยวองค์หญิงหลีกทางไปก่อนใช่ไหมครับ
จะหาผู้หญิงไม่เตือนไม่ได้ โลก
ไอ้ดาวประจำเมืองก็ดีในเมื่อวันนี้มึงหาเรื่องกูจำไว้การที่กูสู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้เพราะผู้หญิงแต่กูสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีลูกชายของกู
ลองดู
เข้ามา
อ้าวเฮ้ ระหว่างหญิงหนึ่งกับชายสองนะครับย่อมมีปัญหา ดาวเด่นกับเจ้าดาวประจำเมือง
เฮ้ยหนีไปไหนวะ
จากนี้พบกับ พระเอกคนเต็กบ้านจำปารอ ไอ้หนูวันดีคนดู ไม่ต้องร้องต้องพูดลิเกทะเลาะกันช่วยกันห้ามแล้วควรครวนนิสาน้องนัดไปด้วยให้ไว
ไอ้ดาวประจำเมือง
ให้ไว เอา เอ๊
องค์หญิง
ดาวเด่นดาวประจำเมือง
ลงไปก่อนพระเจ้าค่ะ
บอกให้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหยุดไอ้ดาวเด่น
โอ้ฮะ เออได้โปรดฟังกระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันขอพระเจ้าค่ะ
ขออะไรอ่ะ
ขอให้ห้ามมึงสองคนเนี่ย ไอ้ดาวเด่นดาวประจำเมืองให้นี่มันเรื่องอะไร ส่วนราชาข้าไม่เข้าใจนี่มันเรื่องอะไรกันละนี่ หรือมึงคิดอวดใหญ่มาใช้สิทธิ์เกรงใจกูสักนิด ไม่มี ไอ้ดาวเด่นดาวประจำเมือง ทหารแผ่นดินเดียวกันแท้ๆมีดคนละเล่มไล่ฆ่าไล่ฟันกันมามันหมายความว่ายังไงกันวะ
ขอเดชะได้ทรงโปรดอภัยโทษคุณเกล้า ในขณะที่กระหม่อมฉันจะเดินทางมาขึ้นเฝ้า กระหม่อมฉัน เดินผ่านอุทยานหลวงและเห็นไอ้ดาวเด่น อยู่กับองค์หญิงเพียงสองต่อสอง กระหม่อมฉันหวังดีเพราะกระหม่อมฉันก็มีใจรักในตัวองค์หญิงเหมือนกันจึงเข้าไปเตือนมันด้วยดีๆแต่มันกลับต่อยหน้ากระหม่อมฉันจึงเกิดการต่อสู้กันมาพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันยอมรับ ว่ามีใจรักองค์หญิงจริง แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ดาวประจำเมืองเป็นฝ่ายต่อยหน้ากระหม่อมฉันก่อนพี่ค่ะ
คือ ก็กระหม่อมฉันเตือนมันด้วยความหวังดีนี่พระเจ้าค่ะมันกระทำการล่วงเกินต่อองค์หญิงกระหม่อมฉันก็เข้าไปเตือนดีๆ
แต่มันก็พูดดีๆก็ได้ไหมวะ
พอได้แล้ว
พี่นาง
ทั้งสองคนนั่นแหละ ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลยสักนิดเดียว เราจะบอกให้ท่านทั้งสองได้รับรู้เอาไว้ว่า น้องสาวของเราเปลวลี ไม่ใช่สมบัติของพวกท่านทั้งสอง
พี่นาง พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงไปคะ
มันก็หมายความว่า ศักดินาของเจ้า ไม่เหมาะสมกับมันทั้งสองคนยังไงเล่า และเปลวลีเจ้าจงฟังให้ดีนะ วันนี้พี่จะพาเจ้าเดินทาง ไปยังแผ่นดินสิงห์โล เพื่อเป็นเครื่องราชนาการให้กับพระสหายของพี่ที่มีนามว่ากษัตริย์กฤษดา
เสด็จพี่ เสด็จพี่
รีบออกเดินทางพร้อมกันวันนี้
องค์หญิงเปลวลี
ทำไมต้องเป็นหม่อมฉันด้วยเพคะ
อดเลย
ทำเพื่อแผ่นดินของเรานะน้อง
พี่ขอให้น้องเปลวรีน้องจงเลิกมีความรัก ให้เจ้า จงเป็น เสาหลัก แล้วอย่า คิดรักนอกเรื่อง
น้องจงไปทำหน้าที่ เพื่อใช้ นี่แผ่นดิน อ ให้ศักดิ์ศรีสูญสิ้น ให้แผ่นดิน กระเดื่อง น้องจงไปลบ รอยแค้น อย่าให้เขาแขวนความเคือง โชคดีนะน้อง
ไปพัก ไม่ต้องขึ้นไปแล้วข้างบนน่ะ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไป
ต้องเสียหลัก รักล้มเหลว
อกหักแล้วว่ะ
เสียแล้วแม่เปลววลี จะขอไปสร้างความดี ไว้ให้เป็นที่ ประเทือง
รักนางลิเก โดนเทก็กลุ่ม ไปรักสาวปทุมดีกว่า
วันนั้นเล่นอยุธยามึงก็ร้องอยุธยามาปทุมร้องปทุมอีกแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห
คบไม่ได้เลย
อ้าว
ใครจะคบก็คบแบบกูไม่คบคน
เฮ้ย กูคนไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
คบตัวดีกว่า
รักสาวปทุม ดีกว่า ความรักหันเห โดนเทปัญหา เราหมดความซาซึมเสื่อม
หัวอกต้องเศร้า เขาแทบสุด มันแสนจะสุดมือสอย เขาเปรียบเหมือนเพชรเราเสกเขาพลอยความรักเลื่อนลอยจบเรื่อง หัวใจของพี่ นี้พลิกล็อก ลาแล้ว แม่ดอก ดาวเรือง
ต้องผิดหวัง ทั้งเจ้าดาวเด่น และเจ้าดาวประจำเมือง
เรา